ตอนแรกอยู่กับพ่อแม่ทำกับครอบครัวก่อน แล้วทีนี้พอแต่งงานมีครอบครัวก็มาทำของตัวเอง เมื่อก่อนเนี้ยทำกันแค่คนละห้าไร่สิบไร่สิบไร่ก็ถือว่ามากนะ เมื่อก่อนนี้มันต้องใช้ถางมันไม่ได้ใช้รถไถอะไรดันย่ำอะไรได้เหมือนสมัยนี้ เราต้องถางเอาแล้วก็ใช้รถไถมัน คือวิวัฒนาการเมื่อก่อนกับสมัยนี้ไม่เหมือนกัน ต้องใช้เหรียญถาง ชักคาดกันเอามันก็จะได้ไม่มาก แค่ห้าไร่ก็ถือว่าเก่งแล้ว ตอนที่สมัยที่พี่ทำกับครอบครัวกับพ่อกับแม่นะ
ครับครับ
แล้วที่มาถึงยุคพวกพี่เนี่ย มันมีรถไถ มีผานเจ็ดสำหรับย่ำไม่ต้องไม่ต้องถางแล้ว
อ่า
ย่ำย่ำแล้วก็ใส่ไฟแล้วก็ใช้ผานสามไถได้เลย มันมันมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว มันก็เลยทำให้ทำได้คนละจำนวนละหลายๆไร่ต่อคน
อ๋อ
ลำบาก ก่อนไม่มีไฟฟ้าใช้มอเตอร์ไม่ได้
เออ
เครื่องสูบน้ำเนี่ย มันราคาแพงเราไม่สามารถซื้อได้สำหรับชาวไร่อย่างเรานะคันละสี่ห้าหมื่น
เออ
มันซื้อไม่ได้
เออ
มันก็จะเหมือนว่าเราต้องใช้เครื่องเก่าๆรถเนี้ยเบนซินเครื่องเบนซินอะไรเงี้ยมันก็ลดได้วันหนึ่งละลดได้ไม่มาก พอมาถึงเดี๋ยวนี้
อืม
เรามีมีกำลังซื้อซื้อได้ วันหนึ่งเนี่ยสองคนเนี่ยลดได้สี่พันต้น
ตอนนั้นเราเล็กๆนี่ คิดอยากจะทำกล้วยไข่ไหม
ไม่คิดอยู่แล้วหนูใครก็ต้องมองดูพ่อแม่เราก็ทำอาชีพนี้เราต้องคิดว่าอยากไปอาชีพได้อาชีพที่ดีกว่านี้ อาชีพชาวไร่ไม่ต้องอะไรอย่างอย่างพวกหนูบอกให้ไปทำไร่เดี๋ยวไม่เอาเหนื่อย คือเมื่อก่อนเนี้ย ฐานะสำหรับคนพื้นบ้านๆอย่างเราเนี้ยก็ถือว่ายากจน พอมีพอกินไม่ใช่ไม่ใช่ว่าร่ำรวยอะไรเงี้ย ถึงพี่ได้เรียนถึงม หกนี่ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วในสมัยสมัยรุ่นพี่นะเพราะว่าพอเรียนจบชุบพ่อแม่บอกว่า
อืม
มีหนี้เยอะไม่สามารถส่งเรียนต่อได้แล้ว ต้องอาชีพนี้แหละ
อืม
ต้องทำต้องช่วยกัน
ตอนนั้นรู้สึกยังไงฮะ
มันก็เหมือน ยังไงอะเพื่อนได้เรียนหมด เราไม่ได้เรียน
เออ
มันก็มีจุดหนึ่งนะ
เออ
เพราะว่าทำไมเราอุตส่าห์เรียนต้องถึงม หกแล้วเนาะจังหวะมันไม่ดีพอดี น้ำท่วมกล้วยอ้าวแม่บอกไม่มีละ มันเรียนไม่ได้หนี้เยอะ มันไม่ผิดหวังหนูแต่ก็ถือว่าเราทำได้ดีแค่นี้แหละออกมาช่วยพ่อแม่ พอแยกครอบครัวมาทำฟุกมากเลย โลละสิบห้าบาทเกิดมาไม่เคยเจอเลยนะหนู ตัวแรกทุกอย่างคือต้องไปกู้เข้ามา
อ่า
ต้องไปกู้ซื้อรถอีแต๊กต้องไปกู้ลงทุนซื้อปุ๋ยอะไรเงี้ย
ครับ
หลุดหมดทุกอย่างแล้วมีทุนมีทุนทำต่อในปีต่อมา ต้นทุนต่อไร่หนึ่งต้น ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ไถขุดหลุม ขุดหนอซื้อซื้อหรือถ้าถ้าหน่อเราเองไม่ต้องซื้อ แล้วก็ปลูกเนี่ยหน่อหนึ่ง ต่อหนึ่งหลุมเจ็ดบาท
อื
เพราะเขาจ้างเขาขุดหลุมอย่างเดียวเนี่ย หลุมละสามบาท
ไร่หนึ่งประมาณกี่
สี่ร้อยต้นพันธุ์ที่ปลูกเนี่ยเป็นพันธุ์พื้นเมือง เพราะเราไม่ได้ไปซื้อหน่อจากใครมา ก็หมุนเวียนปลูกอยู่ในหมู่บ้านเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าของเราไม่มี ไร่เราน้ำท่วม เราก็ไปซื้อจากไร่แถวเนี่ยแถบในหมู่บ้านเรานี่แหละเอามาปลูก ไม่ได้ไปซื้อจากที่ไหนมาเลย